ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะนะครับ ข้านี่แหละโคตรปรมาจารย์ ก็มาเริ่มกันเลย ดินแดนวิเศษแห่งสมุนไพรอันมหัศจรรย์สวนสมุนไพรที่ใช้ซากศพเพื่อหล่อเลี้ยงสมุนไพรจิตวิญญาณ สมุนไพรในสวนสมุนไพรแห่งนี้เติบโตโดยการกินแกนจิตวิญญาณที่อยู่ในซากศพ สมุนไพรจะถูกเก็บเป็นประจำโดยนักเลือกสมุนไพรเมื่อมันเติบโตขึ้นอย่างเหมาะสม คุณภาพของสมุนไพรพวกนี้แย่ลงทุกวัน เราจะอธิบายเรื่องนี้กับนักปรุงยายังไงเมื่อถึงเวลา หืม นั่นมัน ดอกสวนสิ้นสีแดงเข้ม ข้าไม่นึกเลยว่าซากศพในบริเวณนี้จะทำให้สมุนไพรจิตวิญญาณเติบโตได้ถึงขนาดนี้ ต้องเก็บอย่างระมัดระวัง วันนี้ปีอะไร มันคือปี 1258 ตามปฏิทินอุนซิน ศพพูดได้หรือว่ามันจะเป็นซอมบี้ ข้าต้องรีบกลับไปบอกท่านอาจารย์ เดี๋ยวสิเฮ้ย อย่าเพิ่งไป ปี 1258 ข้าได้ตายไปเมื่อ 10 ปีก่อน และตอนนี้ข้าก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งแล้วหรือ ผ่านมา 10 ปีแล้วหรือ 10 ปีก่อน ยู่เวินซางทำไมเจ้าถึงโจมตีข้า เราไม่ได้มีความแค้นอะไรต่อกัน ตำหนิตระกูลหงของตัวเจ้าเถอะ สำหรับการให้กำเนิดอัจฉริยะเช่นเจ้า เลือดจากบรรพบุรุษในร่างกายของเจ้าเป็นภัยคุกคามต่อตระกูลยู่เวินของข้า อาณาจักรซีไม่จำเป็นต้องมีคนที่สามารถคุกคามตระกูลยู่เวินของข้าได้ เฮ้อ เป็นข้อแก้ตัวที่สมเหตุสมผลแล้วงั้นเหรอที่เจ้าจะฆ่าสหายที่คบกันมายาวนาน ขอโทษด้วย นั่นเป็นสิ่งที่ผู้อาวุโสในตระกูลต้องการ แต่โลหิตศักดิ์สิทธิ์จากบรรพบุรุษของเจ้าจะไม่สูญเปล่า ข้าจะใช้มันเพื่อปลูกสมุนไพรวิเศษ มันจะเป็นวัตถุดิบที่ดีที่สุดสำหรับการปรุงยาอายุวัฒนะ ลั่วซิน ทำไมเจ้าถึงร่วมมือกับผู้ชายคนนี้เพื่อแทงข้างหลังข้า ทำไม ทำไมถึงมองข้าด้วยสายตาดูถูกเหยียบยามเช่นนั้น ทำไมเจ้าไม่ตอบคำถามของข้า 10 ปีที่แล้วข้าถูกทรยศโดยรักอันแสนหวานในวัยเด็กของข้าซื่อทัวหลัวซินและเพื่อนที่ดีที่สุดของข้าอยู่เวินสาง และถูกใช้เป็นแหล่งอาหารเพื่อปลูกสมุนไพรจิตวิญญาณสำหรับการปรุงยาอายุวัฒนะ ข้าจะไม่ให้อภัยพวกมันแน่ ด้วยความประสงค์ของสวรรค์ทำให้ข้ายังมีชีวิต ซื่อทัวหลัวซินหมู่เวินสาง นี่แค้นครานี้ข้าจะเอาคืนเป็นพันเท่า โลหิตทางร่างกายของข้าได้เปลี่ยนไปเป็นเศษเส้นเดียวกับโลหิตของมนุษย์ธรรมดา พลังศักดิ์สิทธิ์ของข้าถูกขโมยไปจนหมดแล้ว และตอนนี้ข้าไม่มีทางดึงพลังจิตวิญญาณแห่งสวรรค์และโลกมาสู่ร่างกายของข้าได้อีกแล้ว วิธีการบ่มเพาะแบบเก่าของข้ามันไม่มีประโยชน์อีกต่อไป และตอนนี้ข้ากลัวว่าพลังบ่มเพาะทั้งหมดของข้าที่สะสมมาก่อนหน้านี้จะหายไป ชื่อทัวลัวซิน ยูเวินสาง พวกเจ้าทำให้ข้าตกอยู่ในสถานะที่โคตรจะย่ำแย่ ท่านอาจารย์ตรงนั้นครับ อยู่ตรงนั้นครับ ข้าอาศัยอยู่ในดินแดนนี้มาเป็นเวลา10 ปีแล้ว แต่ข้าไม่เคยได้ยินหรือเห็นสิ่งอัปมงคลใดๆที่นี่เลย เขานี่แหละที่เป็นอันเดดครับ อันเดด นี่คืออันเดดเหรอ เขาก็แค่ผู้ชายที่ชอบแก้ผ้าโชว์ของลับไม่ใช่หรือ เรียกง่ายๆว่าเป็นคนโรคจิต เมื่อกี้ข้าเห็นเขาออกจากซากศพแห้งๆกับตาเลยนะครับ เฮ้ เจ้าพูดอะไร เจ้ากำลังเรียกใครว่าเป็นพวกโชว์ของลับ ดูเหมือนจะมีอันเดดแปลงร่างมนุษย์แถมยังพูดคุยได้อีก ถอยออกไปให้พ้นซะเจ้าลูกศิษย์ ข้าจัดการกับสิ่งผิดปกตินี่เอง สุดยอดไปเลยครับท่านอาจารย์ ยันทำลายปีศาจนี่มันจะเปิดเผยร่างเดิมของเจ้า ข้าอยู่ที่นี่แล้ว รับไปซะเจ้าอันเดด มันควรจะเป็นวันแห่งความปิติยินดีที่ได้ฟื้นคืนชีพและเกิดใหม่ในวันนี้ แต่เจ้ากลับเรียกข้าว่าอันเดดวิตฐาน ข้าก็โกรธเป็นนะเว้ย โอ้ เจ้าอันเดดนี่มันแข็งแกร่ง ฝากลูกเมียข้าด้วย ท่านอาจารย์ สุดของเจ้าดูเข้ากับข้าดี ข้าขอละกันเข้าใจไหม ข้าหวังว่าท่านจะชอบมันนะขอรับ ตามที่คาดไว้มันดูเข้ากันดี ท่านดูดีมากเลยขอรับผู้อาวุโส แต่ข้าไม่ค่อยชอบสีของมัน แล้วทางออกของสวนสมุนไพรนี้อยู่ที่ไหน สุดทางนั้นเลยขอรับ หากท่านเดินตามถนนสายนี้แล้วตรงไป ท่านจะสามารถออกจากสวนสมุนไพรแห่งนี้ได้โดยใช้เวลาไม่นาน แล้วเดินต่อไปอีก1 วันท่านก็จะถึงเมืองมังกรขอรับ เห็นแก่เสื้อผ้าของเจ้า ข้าจะไว้ชีวิตเจ้าละกัน เจ้าไปได้แล้ว โอ้ ขอบคุณมากครับ ท่านปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ ท่านอาจารย์ไม่บาดเจ็บใช่ไหมครับ ร้องไห้ทำไม ข้ายังไม่ตาย แต่ท่านอาจารย์ถนนที่ท่านชี้ให้เขานั้นไม่ใช่เส้นทางสู่เมืองมังกรนะครับ แน่นอน สถานที่ที่ผู้ชายคนนั้นไปคือหุบเขาฝังศพมังกรต้องห้ามของสวนสมุนไพรแห่งนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดและสัตว์อสูรทุกประเภท เขาจะไม่มีโอกาสรอดออกไปจากที่นั่นได้ <laughs> หุบเขาฝังศพมังกรต้องห้ามเขาต้องตายแน่ ข้าเดินมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ถึงไหนเลย ผู้ชายคนนั้นมันโกหกข้าหรอ หืม นั่นมัน มังกรหรอ ไม่มีมังกรอยู่บนทวีปนี้มาเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้ว ช่างเป็นภาพที่หาดูได้ยากจริงๆ มีข่าวลือว่ากระดูกมังกรมีพลังวิญญาณที่ยอดเยี่ยม น่าเสียดายที่การบ่มเพาะของข้าตอนนี้ถูกทำลายโดยสมบูรณ์ มิฉะนั้นกระดูกมังกรนี่จะเป็นวัสดุที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเพิ่มระดับการบ่มเพาะของข้าอย่างก้าวกระโดด นั่นมันสัตว์ประหลาดประเภทใดกัน ผ่านมาเกือบ100 ปี ในที่สุดก็มีคนมาที่นี่ เบาะแสของโลหิตบรรพบุรุษโบราณหรือ น่าเสียดายที่ความเป็นเทวามันหายไป สัตว์ประหลาดประเภทไหนที่มันสามารถพูดคุยได้เช่นนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าไม่ใช่สัตว์ประหลาด เจ้าจะมีความสุขที่ได้เห็นข้าในชีวิตของเจ้า โดยการที่เจ้าครอบครองโลหิตของบรรพบุรุษโบราณ เจ้ามีคุณสมบัติพอที่จะได้รับมรดกของพระสูตรมังกร พระสูตรมังกรอะไร ข้าไม่ต้องการมัน ไม่มีทางเลือกอื่นสำหรับเจ้า รับมันไปซะ น่าขยะแขยง สิ่งมีชีวิตนั่นเพิ่งจะเข้ามาในตัวข้า สิ่งนั้นที่มันออกมาจากศพมันน่าขยะแขยงชะมัด นี่มัน ข้าสามารถดูดซับออร่าจากโครงกระดูกของมังกรได้โดยตรงงั้นหรือ เป็นเพราะเจ้าสัตว์ประหลาดที่เข้ามาในร่างกายของข้าเมื่อกี้หรอ ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าข้าจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหลังจากที่ตายไปนานแล้วในสวนสมุนไพรวิเศษแห่งนี้และยังได้พบกับสิ่งที่มหัศจรรย์เช่นนี้ในภายหลังอีก สวรรค์อยู่ข้างข้า ฮ่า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  กลับกลายเป็นว่ามันคือสัตว์ประหลาดดัดแปลงโบราณและถูกเรียกว่าตัวกระตุ้นพระสูตรมังกร กระตุ้นพระสูตรมังกร มันเป็นเทคนิคที่สามารถดูดซับพลังของมังกรนับร้อยล้านตัวจากความว่างเปล่าได้เพื่อใช้สำหรับพัฒนาเจตจำนงของตัวเอง หลังจากดูดซับพลังมังกรเพียงเล็กน้อย ข้าก็ได้ถึงเขตแดนเปลี่ยนแปลงลมปราณแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีหลายร้อย พัน หมื่น หรือหลายแสน ด้วยสวรรค์ที่อยู่เคียงข้างข้า ข้าหงเจิ้งจะผงาดอีกคราและจะเหนือกว่าความรุ่งโรจน์ในสมัยก่อนของข้า อย่างแรกมาลองกันก่อนว่าพลังมังกรทั้งหมดที่ถูกดูดซับไว้สามารถฟื้นฟูการบ่มเพาะของข้าได้หรือไม่ ลองทดสอบกับหินนั่นดีกว่า ข้าจะใช้วรยุทธ์ขั้นพื้นฐานของตระกูลหงของข้า ลูกเตะถล่มทลาย แค่นี้ก็พอ พลังมังกรเพียงหยิบมือช่วยฟื้นฟูการบ่มเพาะของข้ากลับมาเป็นเขตแดนเปลี่ยนแปลงลมปราณขั้นสี่ แต่เพียงแค่การฟื้นฟูหลังกลับไปยังเขตแดนขัดเกลาไขกระดูกในอดีตของข้า ข้าก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริงได้ แต่หลังจาก10 ปีผ่านไป ข้ากลัวว่าซื่อทูหลัวซิ่น อยู่วนสาง และคนอื่นๆจะน่ากลัวยิ่งกว่า ในที่สุดก็ออกมาได้ ผ่านมา10 ปีแล้ว น่าเสียดายสุดท้ายต้องออกไปจากที่นี่ บัดซบ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาซาบซึ้ง เมืองมังกรจ๋า ข้ากำลังไปหา ก็จบไปแล้วนะครับทุกคน เป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนขอบคุณครับ